ประการแรกคือแชร์ถูกกฎหมายหรือไม่เนี่ยตอบได้เลยว่าแชร์ถูกกฎหมาย ลักษณะพื้นฐานของสัญญาแชร์นะครับ ตรงเนี้ยทนายกฤษดาได้รวบรวมนะครับ แล้วก็วิเคราะห์ว่าลักษณะพื้นฐานหรือลักษณะทั่วไปของสัญญาแชร์เนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันทีละข้อ อย่างแรกนะครับ แชร์เนี่ยจะต้องประกอบด้วยบุคคล ตั้งแต่ สาม คนขึ้นไป คือเป็นสัญญาที่มีบุคคล สาม คนขึ้นไป อันประกอบไปด้วย หนึ่ง นายวงแชร์นะครับ หรือภาษาชาวบ้านเรียกว่าท้าวนะครับ สอง ก็คือสมาชิกรายที่หนึ่ง สมาชิกรายที่สองนะครับ เรื่องที่สองนะครับ จะต้องมีความตกลงในการเข้าเป็นสมาชิก อาทิเช่น มีทุนกองกลาง หนึ่งแสน บาทนะครับ มี สิบ สมาชิกนะครับ สมาชิกละ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยต้องจะต้องมีความตกลงกันว่าการเข้าเป็นสมาชิกเนี่ยจะต้องมีเงื่อนไขอย่างไรบ้างนะครับ ประการที่สามนะครับ สมาชิกทุกรายเนี่ยมีภาระที่จะต้องส่งเงินเข้ากองกลาง นะครับ ถ้าสมาชิกไม่ได้มีภาระที่จะต้องส่งเงินเข้ากองกลางเนี่ยไม่ถือว่าเป็นสัญญาแชร์นะครับ สี่นะครับ มีการรวมทุนกองกลาง อ่ะ จะเห็นได้ว่าตรงนี้เป็นจุดสำคัญเลยที่จะพิจารณาว่าคดีนี้เป็นคดีแพ่ง คดีนี้เป็นคดีอาญา คดีนี้เป็นแชร์หรือไม่นะครับ สมาชิกแต่ละรายไม่ว่าจะมีกี่รายก็แล้วแต่เนี่ยจะต้องมีการส่งทุนเข้ากองกลางโดยให้นายวงแชร์เป็นผู้เก็บนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูประการถัดไปนะครับ อ่ะลักษณะที่ห้านะครับ ลักษณะพื้นฐานของสัญญาแชร์นะครับ ทุนกองกลางเนี่ยจะต้องส่งใช้เป็นงวดๆ อย่างสมมุติว่า แชร์วง หนึ่งแสน บาทมี สิบ มืออ่ะก็จะต้องส่งงวดละเดือนละเดือนนะครับ วนใช้กันไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะประการที่หกนะครับ สมาชิกทุกรายจะต้องมีสิทธิ์ได้รับทุนกองกลางนะครับ ประการที่เจ็ดนะครับ วิธีการที่จะได้รับทุนกองกลางเนี่ยจะต้องมีการประมูลกันหรือวิธีการอื่นใดอาจจะเช่นจับฉลากนะครับ ประมูลดอกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะพื้นฐานของสัญญาแชร์นะครับ อ่ะข้อสังเกตนะครับเกี่ยวกับวงแชร์ อ่ะประการแรก หากจะถามว่าแชร์เนี่ย เป็นการกู้ยืมเงินหรือไม่ จริงๆแล้วเนี่ยมีคำพิพากษาศาลฎีกาวางหลักไว้ว่าแชร์เนี่ยไม่ใช่การกู้ยืมเงิน หากลูกวงไม่จ่ายไม่มีสัญญาก็ฟ้องร้องบังคับคดีได้นะครับ เป็นไปตามฎีกาที่ หนึ่งสามเจ็ดทับสองพันห้าร้อย นะครับ อ่ะประการที่สองเนี่ยไม่มีกฎหมายบังคับว่าจะต้องทำเป็นหนังสือ เพราะฉะนั้นเนี่ยหากมีการผิดนัดหรือมีการโต้แย้งสิทธิ์เนี่ยสามารถฟ้องคดีได้นะครับผมอ่ะไปดูนะครับว่า แชร์ที่ผิดกฎหมายเนี่ยจะมีลักษณะอย่างไรนะครับ ทนายกฤษดาจะให้คำแนะนำคร่าวๆซึ่งค่อนข้างที่จะสำคัญมากเพราะว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อการฟ้องร้องหรือการบังคับคดีของท่านนะครับ หนึ่งเนี่ย เอาง่ายๆเลยก็คือว่า นายวงแชร์หรือท้าวเนี่ยห้ามเป็นนายวงแชร์เกินสามวงนะครับ ประการที่สองเนี่ยสมาชิกทุกวงหรือทั้งสามวงเนี่ยจะต้องมีรวมกันไม่เกินสามสิบคนนะครับทุกวงนับรวมกันในสามวงเนี่ยจะต้องไม่เกินสามสิบคน ประการที่สามนะครับ ทุนกองกลางต่อหนึ่งงวดรวมกันทุกวงนะครับเป็นมูลค่า ห้ามมากกว่าที่กฎกระทรวงกำหนดอ่าตรงนี้คือกฎหมายเขียนไว้อย่างนี้นะครับแต่ความจริงแล้วกฎกระทรวงบอกว่าไม่เกิน สามแสน บาท ถ้าเกิน สามแสน บาท ขัดพรบแชร์สัญญาเป็นโมฆะนะครับแชร์ที่มีโอกาสที่จะเป็นคดีอาญาหรือคดีฉ้อโกงนะครับเราจะสังเกตได้อย่างไร แชร์ที่จะเป็นโอกาสที่จะเป็นคดีอาญาเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยมีการดำเนินคดีค่อนข้างมากนะครับจะดำเนินคดีเกี่ยวกับพรบแชร์มั่งหรืออาจจะเป็นข้อหาฉ้อโกงหรือฉ้อโกงประชาชนนะครับหรือพรบคอมพิวเตอร์นะครับหนักสุดเนี่ยจะเป็นพระราชบัญญัติว่าด้วยการกู้ยืมอันเป็นการฉ้อโกงประชาชนนะครับตรงนี้โทษหนักมาก ซึ่ง ซึ่ง คดีเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยครับจะฟ้องกันไม่เป็นคดีแพ่งก็คดีอาญานะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย การ เล่นแชร์เนี่ยถ้ามีลักษณะ ตามข้อพื้นฐานที่ทนายกฤษดาว่า ควรจะดำเนินการเป็นคดีแพ่งนะครับแต่ถ้าพฤติกรรมหรือพฤติการเนี่ยมันชัดเจนเลยนะครับว่า มีรายละเอียดดังต่อไปเนี้ยเนี่ยอันแรกนะครับ สมาชิกวงแชร์เนี่ยไม่มีตัวตนนะครับเป็นบุคคลที่ตั้งขึ้นมาเท้าตั้งขึ้นมาหลอกๆไม่มีตัวตนแล้วก็รับเงินค่าแชร์ไปส่วนใหญ่จะรับไปในมือแรกแล้วก็ไม่จ่ายเลย ผลก็คือจะตกกับเท้าส่วนใหญ่เท้าก็จะถูกดำเนินคดีอาญานะครับติดคุกมาก็มากนะครับ สองเนี่ยดอกเบี้ยหรือผลประโยชน์ที่ให้หรืออ้างว่าใส่มาเนี่ยไม่มีอยู่จริงนะครับ แชร์ประเภทนี้หรือว่าลักษณะกลอุบายการเล่นแชร์ประเภทนี้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคดีฉ้อโกงนะครับอันที่สามเนี่ยเปิดวงแชร์ในลักษณะงูกินหางก็คือเปิดใหม่มาทุกวันอ่ะเปิดแล้วเปิดอีกนะครับเปิด เพื่อเอาเงินเนี่ยมาจ่ายวงเก่า ถ้าอย่างนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นคดีฉ้อโกงนะครับประการที่สี่เนี่ยก็คือไม่ได้เปิดบ้านแชร์เลยไม่มีแชร์อยู่จริงเลยเป็นการอุปโลกมาหลอกลวงว่าจะเอามือแชร์มาขายมือนั้นมือนี้ส่วนใหญ่แล้วเป็นคดีฉ้อโกง โทษหนักสุดนะครับก็กรรมละห้าปีนะครับผู้เสียหายหนึ่งคนก็ห้าปีนะครับถ้าถูกดำเนินคดีตามข้อหาพรกกู้ยืมการฉ้อโกงประชาชน ถ้าทนายกฤษดาเคยทำคดีในลักษณะที่โดนฟ้องเต็มสูตร ถามว่าเต็มสูตรในคดีแชร์เนี่ยถ้าเป็นคดีอาญาจะมีเรื่องอะไรบ้างอันแรกนะครับพรกกู้ยืมอันเป็นการฉ้อโกงประชาชน